สวัสดีทุกคนในตอนเช้ากันด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่กับช่อง Nackseeyou เช่นเคยทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาตัดคลิปแบบธรรมดานะเพราะว่าคลิปเมื่อวานนี้ทุกคนบอกว่ามีทั้งชอบและไม่ชอบว่าผมเนี่ยให้น้องๆแบบว่าที่เขาแบบหัดตัดคลิปใหม่เนี่ยลองตัดดูนะผมปรากฏว่าผมกับส่วนตัวก็ชอบแหละแต่บางคนจะไม่ชอบแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาลองตัดแบบธรรมดาต่อวันนี้นะผมจะไปเล่นแบบว่าในธีมของท่านขุนกันทุกคนได้เห็นป้าชุดที่มันเข้ามาใหม่นะครับนี่ชุดนี้เลยนี่เดี๋ยวเราไปซื้อดีกว่านะผมไปสุ่มกันแล้วกินเรียกก็กดรับเข้ามาแล้วหมุนทีละ600แล้วผมไม่มีการันตีด้วยนี่ฮะเฮ้ยมีปะวะไหนดูดิ ไม่มีการันตีนะผู้ชมเอาละเดี๋ยวเราเตรียมตัวหมุนกันดีกว่าเอาเดี๋ยวมันสะสมการันตีได้นี่ ลืมเห็นไป600หมุนไปเลยจะออกกลับมา1,200แต่ว่าตัวการันตีไม่มีตัวที่ใช้งานได้เอ้าเฮ้ย มันไม่มีตัวที่ใช้งานได้แล้วมันหมุนทีละ600เพชร เฮ้ยมันจะแพงไปปะวะแล้วเราหมดไป1,200นะครับเมื่อกี้2คลิกก็1,200มาคลิกที่3 2,400ทุกคนหมดเท่าไหร่วะผมหมดไป2,400ผมลืมดูว่ามันคลิกละ600เลยอะแอบแพงเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปแต่งตัวกันดีกว่าเอาละเรามาดูหน้าแต่งตัวดีกว่าผู้ชมมากดสวมใส่อุ้ยแต่ว่าชุดนี้มันก็เหมาะกับกางเกงเสือดีนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปเว้ยกางเกงนี่เหลือ1ชั่วโมง แต่ว่าแต่กางเกงท่านขุนไปไหนแล้ววะเฮ้ยกางเกงท่านขุนหายท่านผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวกดสวมใส่ทั้งหมดไปแล้วกันผมเสื้อท่านขุนนะ สวมใส่โดยเร็วดู ทุกคนคิดว่ายังไงดีถ้าแบบเราลองถอดรองเท้าแล้วแบบว่าเรามาใส่ตัวนี้ดูถอดกางเกงเสือ กางเกงเสือแม่งก็เท่ดีว่ะเฮ้ยเท่กว่าเยอะเลยเราลองเป็นแบบท่านขุนร่วมสมัยดูไหมล่ะท่านผู้ชม ก็แอบแบบว่า เท่ครับอีกโอเคเอาเป็นว่าเราใส่เซตนี้แล้วกันนะผมโดยวันนี้เนี่ยเราจะไปเล่นตีมปืนให้มันเข้ากันหน่อยละกันปืนแรกที่เราจะเลือกเลยนะครับผมนั่นก็คือลูกซองควงนี่มันก็จะแบบว่าออกลายแบบเป็นลายไม้ก็แบบเกือบๆลายไทยแหละแต่ก็ได้อยู่ส่วนปืน AR เนี่ยผมจะเลือกเป็นปืนนี้นั่นก็คือ skin ปืนกาดิอุสหรือว่าเป็น AK ที่มันออกจะแบบออกลายไทยคล้ายแบบ skin ไทยมากที่สุดที่ผมให้แล้วกันทุกคนถ้ามีคิดว่า skin ไหนที่มันคล้าย skin ลายไทยมากที่สุดก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้แต่ว่าผมวันนี้จะใช้ skin นี้แหละนะครับโดย skill เราจะใช้หน้าของเคนลี่วูฟล่าโจต้านี่อาจจะไม่ได้ใช้อาจจะแบบว่าออกไปใช้ทางด้านของทดแทนในการลั่นแทนนี่ตัวนี้ผมลูน่าแล้วก็ใช้ skill ของตัวทัศยะเพื่อวิ่งเร็วนะผมเอาละเดี๋ยวเราไปสุ่มทีมเลยดีกว่าทุเรียนรออยู่ทุเรียนมาเดี๋ยวชวนทุเรียนก่อนโอเค ลุยกันเลยดีกว่าไปเริ่มเกม Red Potion บริการเติมเกมแบบมืออาชีพนะครับผมสามารถเข้าไปเติมกันได้สะดวกรวดเร็วปลอดภัยหายห่วงแน่นอนเติมแบบ mail pass หรือว่าเติมแบบ UID ก็สามารถเข้าไปเติมกันได้ปลอดภัยการันตีเพชรไม่ refund นะครับหรือว่าจะเป็นเกมอื่นอย่างเช่น Ragnarok PUBG ROV Free Fire Mobile Legends Valorant และเกมอื่นอีกมากมายสามารถไปเติมมาได้บริการเติมเกมเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่9โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับและยังมีบัตรเติมเกมขายเช่น Garena Shell หรือว่า Razer Gold สามารถเข้าไปซื้อกันได้นะผมชำระได้ทุกช่องทางธนาคารและ True Money Wallet Red Potion และเติมเกมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ใต้ description ของ YouTube นะครับ เอาละครับสวัสดีทุกคนในตอนเช้าก็ด้วยแล้วครับมาสู่ในเกมกันแล้ววันนี้ผมมาในธีมที่ชื่อว่าพี่ขุนซียูนะครับเอาละตอนนี้แบบว่าบินไม่ถึงกันสักตี้มาเฮ้ย ใครเร็วใครได้ล่ะครับปืนมาใครเร็วใครได้เอ้าไอ้หนุ่ม ขอเก็บก่อนละกันเนี่ยมันมาแย่งปืนเรา โอ้โหไม่ได้สักตัวโอ้โหแล้วเราไม่ได้สักตัว ยิงไปก่อนยิงไปก่อน เอ้าใครตายเพื่อนเราตาย ยิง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  ไม่เป็นไรร้านทุเรียนไปก่อนละกัน ขอล้าก่อนละกันนะ ตอนนี้เพื่อนเราก็ดาวไป2คนแล้วผมที่ลงตรงเมืองบราซิเลียนะทำไมต้องแยกลงได้วะนะเพื่อนเอ้ยพอไปแยกลงแล้วก็ตายเราคิดว่าเพื่อนจะตึงนะผมลงที่บราซิเลียปรากฏว่าตึงอย่างเดียวนะครับผมหมายถึงเสียงล้ม ตอนนี้ศัตรูเข้าไปข้างในประมาณ 2-3 ตัวนะที่ผมเห็นที่เรายิงไม่ได้เมื่อกี้นั่นไงตรงกระดังฝั่งนู้น1ตัวนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มันวิ่งเข้ามาตรงนี้ตรงไหนอะอยู่ตรงโรงเรียนเหรอ โอเคไม่ได้ลาครับแต่ช่วย โอ้ยมันไม่ตายอยู่ข้างหลังตรงคอนเทนเนอร์ไม่ใช่คอนเทนเนอร์ตรงถังเอานี่ไงเจอแล้วครับลูกซองควงกระบอกแรกของเราท่านผู้ชม
ของอยู่นี่
เอาละทีนี้เราก็ขาดทางด้านของแค่ AK นะครับ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เนี่ยศัตรูมันจะแบบถอยไปหรือเปล่านะ ไหนต้องลองเข้ามาเช็คดูนะครับ เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่เฮ้ยชึบแน
ไปตร่งนั้น
เอาศัตรูถอยมาตรงนี้ทุกคน
ของอยู่นี่
ยกหลอก อุ้ย โอ้โหยกหลอกได้สำเร็จครับ
Kill.
แต่ก็หลอกตัวเองด้วยเมื่อกี้เพราะว่าโลกโดนข้างบนยิง
Triple kill.
ข้างบนอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวเพื่อนตายหนึ่งแล้วผมเพื่อนตายสองที่มาลืมไปลืมชุบเพื่อน ผมไปเก็บของไปนึงทุกคน ชึบ เขาจะยิงหน้าของปืนเลยขึ้นมาเอาลงมาอันนั้นไงคิงฟิเชอร์หรอคิงฟิเชอร์หรอ จะมาต่อกรกับสกาของพี่ได้จังได AK มีขายปะอุ้ยแล้วรอบนี้มีขายเข็มชุบด้วยครับผมเอาเป็นว่าชุบเพื่อน VIP 2คนซื้อเข็มชุบมา1อันซื้อกันโดนไป1ทีแต่ว่าไม่มี AK ขายนี่แหละครับประเด็นน่ะเอาเป็นว่าซื้อสโคป4ก่อนละกันแล้วก็ชิปกันหัวแล้วก็ตาล่าสังหารไป จัดเต็มรอบนี้บุกแม่งเลยละกันนะครับ เอาล่ะตอนนี้แบบว่าเพื่อนเราเหมือนจะลงไปไล่ตัวตาล่าสังหารเลยนะผมเพราะว่าผมชุบเพื่อนแบบมีปืนพี่โปรหมดไฟของเราไหนจะหมดไฟจริงหรือเปล่ากดพุ่งนี่โอ้โหผมกดผิดจัวเอาละครับจุดขึ้นแล้วผมแล้วนะของพี่โปรหมดไฟเปิดศัตรูหรือเปล่าช็อตนี้ยังไงเขาบอกว่าฉันต้องการกระเป๋าอ่ะมึงจะไปลงเอากระเป๋ากับศัตรูเนี่ยนะเอามาแล้วเดี๋ยวกระเป๋ามาส่งแล้วเพื่อนเลย มีรอยเท้าขึ้นกับพี่โปพี่โปหายเลือดไปแบบครึ่งหลอดครับเหมือนศัตรูจะวิ่งไปยัดพี่โปพี่โปเหมือนจะไม่ไหวแล้วนะ เอาออกฝั่งนู้นออกฝั่งนู้น ศัตรูโดนตองกวงแบบว่า ลายไทยหน่อยเป็นไงก็ไม่ลายไทยหรอกคล้ายๆเฉย
Quadra kill.
ออกข้างบนยิงมาครับผมเจ็บจี๊ดเลยหมายถึงเราเก็บของไปก่อนเก็บของไปก่อน AK มีโอ้ M14 มาเสียดายนะ เอาพี่โปหมดไฟหมดสลีลงไปยังงี้ก็ตายสิครับมีศัตรูอยู่ตรงป้อมข้างล่างเหรอ โอเคทุเรียนยิงเช็คไปที่ไอวอล ก็ไม่มีใครนี่ ป้อมก็ไม่มีนี่แล้วเพื่อนกูตายได้ยังไงวะน่ะเอาละมานี่ครับทุเรียนขึ้นรถมา ขึ้นรถมา เดี๋ยวผมเรียกทุเรียนขึ้นรถผมเราจะทำการแบบดิ่งบัตตุธาไปแล้วจ้าลงแบบไม่เสียเลือดอย่างรวดเร็วเป็นไงดูฟ้า10มาครับผมฟ้า11 12 13 14 15 16โอเค เอาละลงเราลงพื้นที่สำเร็จอย่างปลอดภัยละ ตอนนี้ศัตรูผมจะวิ่งเข้ามาได้ไงผมเป็นศัตรูแล้วครับผม105ครับศัตรูกำลังวิ่งขึ้นมา1ตัว อุ้ย2ตัวป่ะ ลูกซองควงลายไทยเนี่ยเป็นไงลายไม้ไผ่ มันคล้ายไทยเฉยแต่ผมชอบพูดเป็นลายไทยนะครับ เก็บของกันก่อนตัวนี้ไม่มีเอเคว่ะเฮ้ยตัวนี้มีเปล่าไอ้นายไอ้ชาย มีเปล่า คนมันไม่ค่อยใช้ AK นะเดี๋ยวนี้มันปืนมันก่ำนะมันสู้เอ็มมันได้ไม่ได้ไม่ใช่ปืนเลยนะปืนสกาสู้ปืนสกาไม่ได้นะครับ อุ้ยแล้วสกาเลเวล2ทำไมเราไม่เก็บวะ มันปืนเพลลฟอร์นี่มากูดูผิดหรือว่าได้หรือว่าเพื่อนกูซื้อไปเก็บไปเอาล่ะเดี๋ยวเรามาหา AK ในกล่องนี้ทุกคน 1,300 แล้วเนี่ยจะสามารถหา AK ได้ป่าวะอุ้ยเข็มชุบ เรียกเพื่อนมาดีกว่านี่เฮ้ยเดี๋ยวผมเรียกเพื่อนมาแล้วก็เรียกเอาทุเรียน มาเอาทุเรียนมาเอา AK หน่อยตัวนี้มันมี AK เฮ้ยไม่ใช่ AK มาเอาเข็มชุบอุ้ย อุ้ย อุ้ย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  ฮึบ โอเค เรายังรอดอยู่ เรายังรอดอยู่นะผู้ชม เอาละศัตรูอยู่ตรงนั้น โอ้ยเข็มชุบอีกอันหนึ่งไหมเข็มชุบอีกอันหนึ่งยังไงเฮ้ยหรือว่ารอให้ทุเรียนมาชุบก็ได้อะโอเคจะได้ประหยัดเข็มครับผมเราใช้ไป1เข็มละโอ้ไอตัววูดเพเกอร์ หัวกระเด็นไปซะราคาแบบไม่ต้องอัพตึงๆเฮ้ยเราจะหา AK สักหน่อยไอ้นี่มันขัดขวางแบบการหาของเรานะครับเดี๋ยวลองหากันต่อผมคิดว่าก็มันก็น่าจะไม่มี AK หรือเปล่าในกล่องเลยทุกคน น่าจะไม่มีนะไม่เป็นไร อะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูดไอ้วอยตัวข้างหน้ากันแล้วก็รีบเข้าวงกันมาดีกว่าเอาละทุกคนตอนนี้เรามาเจอ AK ที่ตรงเมืองอะไรนี่เขาเรียกว่าเซนทรัลนะผมไม่ลงนานเรียกชื่อไม่ถูกเอาล่ะเรามาลงที่เซนทรัลนะผมแต่ว่าเมื่อกี้เพื่อนเราเบอร์3มันจะน็อกดาวน์ไปนะอยู่ตรงไหนเอ่ย หัวสะพานโอ้ฝั่งนู้นเลยไกลจัดนะผมอยู่ไกลจากเรามากแล้วตอนนี้ท้าย AK เราไม่มีท้ายด้วยแต่เหมือนจะมีคนอยู่ตรงตู้ชุบนั่นไง เห็นแล้วครับเป้าหมาย1ตัวโบเบโบเบเลยเอาล่ะ ตัวเดินไปไหนละอ้าว อับระเบิดใครวะกลับไป ด้วยศัตรูมีเข็มชุบด้วย ต้องพันยาก่อนว่ะ ผมคิดว่ามันต้องมีเพื่อนอยู่ใกล้แถวนี้เลยนั่นไง
อยู่นี่
ยังไงสาว ยังไงสาว โอ้ยยังได้อยู่เกือบไปแล้วเรา
Killing spree.
เขากลับมาช่วยเพื่อนเขานะผมทีนี้ AK ของเราพี่ขุนเอาอยู่พี่ขุนเอาอยู่
Killing spree.
เจ้าจะไหวกับข้าหรือ แม่สาวน้อย ว่าแต่ว่าเพื่อนเจ้าอีกผู้หนึ่งไปไหนนี่ฮึไม่ใช่แล้วนี่อันนี้ภาษาลาวแล้วนี่ภาษาอีสานแล้วนี่ไม่ใช่ภาษาเจ้าขุนแล้วนี่ ไม่มีของอะไรเลยที่เราต้องการนะผมเดี๋ยวเราต้องมาเก็บของตัวนี้ละไหนพี่บ่าวศพนี้มีอะไรให้น้องบ่าวบ้างนี้ไม่มีอะไรเลยนี้นี่มันไม่ใช่ภาษาเจ้าขุนนี่มันภาษาใต้แล้วนี้ทิ้งของไปเลยนี้ยังไม่หยุดอีกนี้โอเคเดี๋ยวเราขอแค่นี้แหละครับเดี๋ยวเราเข้าวงก่อนละกันมันจะมีรถเต่าอยู่ฝั่งนู้นตอนทำไมไม่เป็นรถสปอร์ตหน่อยวะเฮ้ย เอาละผมต้องเข้าวงก่อนในตอนนี้นะผมเพราะว่าวงเริ่มจะเจ็บมากเลยแล้วจบที่บราซิเลียด้วยเฮ้ยแต่จะว่าไปผมก็ไม่เล่นแบบนี้มานานแสนนานเลยนะไม่รู้ว่าทำไมมันไม่เจอนะเอาละเดี๋ยวเราแบบจะขับรถกบลงไปที่น้ำแล้วก็ข้ามสะพานไปฝั่งนู้นแล้วกันด้วยความรวดเร็วไปเลยนะคุณขุนสายซิ่งครับผมมาแล้วจังหวะนี้ซิ่งซิ่งซิ่งทุเรียนอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวไปหาทุเรียนก่อน ทุเรียนมันจะไม่มีคนแถวนี้เอาละเดี๋ยวลงรถดีกว่าครับผมเพื่อความปลอดภัยเพราะรถเนี่ยมันสามารถโดนจับเป้าได้ เบอร์หนึ่งบอกว่าช่วยด้วยแต่ว่าเบอร์3กับเบอร์4อยู่ฝั่งนู้นอยู่เลย
พบศัตรูแล้ว
อ้าวฝั่งนู้นก็บอกว่ามีคนอยู่บนสะพานอีกทุเรียนตามมานี่
ตามมา
ตามมาไปช่วยเพื่อนก่อนไปเฮ้ยนี่ไงเพื่อนคน
พบศัตรูแล้ว
มันมีคนทุเรียนอยู่ตรงนั้นแหละนั่นแหละนั่นแหละยิงมาเลย โอ้ยทุเรียนดาวด้วยแป๊บนึง เอาทุเรียนเข็มชุบได้
Killing spree.
โอเคใช้เข็มไปเลยละกันตั้งวอลเผื่อให้เฉยนะครับผมเผื่อทุเรียนแคนเซิลแต่ทุเรียนแบบว่าชุบเอง เขาเรียกว่ายืนด้วยลำแข้ง เอาล่ะตอนนี้ศัตรูก็เรียงไปหนึ่งครับผมโอ้คนเหลือ18คนเลยเหรอในเมืองบราซิเลียกันเนี่ยนะเฮ้ยแต่ว่าผมมีโดรนอยู่ครับเก็บมาได้2อันจาก ศพพวกเมื่อกี้นะตู้โอ้โห2 ตี3 ตีเยอะเกิน เอาละ ผมว่าผมจะไปเล่นมุมกำแพงทุกคนคิดว่าไงดี ไม่ต้องคิดหรอกครับขึ้นมาเลยละกัน มันสู้กันอยู่ตั้งว่าปิดข้างบนไว้ก่อนนะครับผมจะยิงศพนี้ อุ้ยมันไม่ตายว่ะ
skill cooldown อยู่
ผมว่าจะไปรัดนะแต่ว่ามันยังไม่ดาว เฮ้ยไม่มีตัวดาวเลยเหรอ ให้ตายเถอะ เบอร์4แมวกินปลาทูอะไรก็ไม่รู้ อ้าวชิบหายแล้วทุเรียนกูร่วง โอ้คนเต็มบ้านเลยอะทุกคน เอาละในเวลาโดนระเบิด AK ของเรา
Killing spree.
มันยิงกันตายเองเหรออ้าวกดกูทำไมเนี่ย ก็พวกมึงสู้กันเองอะโอ้โห ทำไมนี่ อ้าวไอ้ชายวิ่งมารับปืนพี่อย่างนี้ก็ล่วงสิครับน้อง พี่ว่าถ้าจะไม่ค่อยดีแล้วแหละหลบก่อนดีกว่า เอาละ เราหลบได้จังหวะหนึ่งนะผมเพราะว่าข้างบนยิงกดมาเมื่อกี้ ที่เขาเรียก AK จังหวะนี้ AK จังหวะนี้มันจะสวนหัวเรียบร้อย
Killing spree.
อุ้ยตอนกดพุ่งมันชอบวางไอ้วอลไม่ออกนะครับ โอ้เรามีตังค์อยู่ 2,600 จะไม่สามารถชุบเพื่อนได้ทุกคน แล้ววงไปอย่างไกลนะครับผม อุ้ยเมาหลอนเมาหลอน เราต้องวิ่งซิกแซกหน่อยแล้วกัน ตัวข้างบนไม่แน่ใจว่าเพื่อนเนี่ยเคลียร์ให้ผมไปแล้วหรือเปล่านะครับ ผมต้องระวังตัวเป็นพิเศษไม่แน่ใจว่าหลังหมอกอาจจะมีตัวแบบล้อตูดเรามาด้วยก็ได้นะครับ บ้านเหลืองก็ไม่รู้ว่าจะมีไหมส่วนบ้านนี้ไม่มีแล้วมั้งเพราะว่าเพื่อนน่าจะเคลียร์แหละโอเค บ้านฝั่งนู้นยิงเพื่อนมา ตัวนี้แหละผมคิดว่าบ้านอุ๊ยนี่ไง โอ้โห200 damage อุ้ยเชี่ยเพื่อนร่วง ลอง tap scope ยิงมั่วๆดูนะครับผมแต่ว่าไม่โดนเลย แล้ววงฉีกลงซ้ายมือ แต่ว่าเพื่อนเรายึดตู้ชุบอยู่นะตอนนี้เอ้าคนเหลือแค่2คนเองนี่กลัวอะไรล่ะครับซียูท่านขุนซียูกำลังสู้กันอยู่ติด speed เลยละกันเอาละตอนนี้เราได้หมด15 kill เอาจบที่17 kill เลยได้ไหมขอเหมาอะ ขอให้ท่านขุนเหมาได้ไหม ขอท่านขุนเหมาแบบว่าคือลือโอ้ยไม่ตาย เต็มหัว ไม่ต้องชูบเรียบร้อย ขุนซีก็เหมาไป16 kill สำหรับแดนชำระบาปที่ไม่เล่นนานนะครับทุกคน